สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับชาวมิตรรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมวันนี้ ร้านวรวุฒิไลท์เอนร์ซาวด์มหาสารคามโกสัมพีมิวสิกเชียงกงครับผม มีของมานำเสนอครับผมวันนี้มีมากมายหลายอย่างนะครับผม ที่ร้านครับผม พี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆครับผมเข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับผม เครื่องเราก็มีเยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้ครับผมก่อนเข้าพรรษาเนาะครับผมช่วงเข้าพรรษาก็จะมีมาอีกประมาณ หลายคันครับผมรถแห่หลายคันที่จะกำลังจะเข้ามาให้เราทำระบบให้ แล้วก็ กำลังจะเอามารื้อระบบลงในบางส่วนนะครับผมเริ่มต้นครับผม รายการแรกครับผมสาย สัญญาณ สายไฟ สาย multi-core ต่างๆนะครับผม มีเยอะอยู่นะครับผม สายสัญญาณมีมากมายหลายขนาดนะครับผมสายพ่วงลำโพงสายอะไรก็มีนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับผม power นะครับผมต่างๆเยอะมากนะครับผมตอนนี้ครับผม มีมากมายหลายอย่างให้เลือกชมนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกโดดรุ่น12,000นะครับขับ21แท่นเดียว16ดอกนะครับผม แรงมากใหญ่มากนะครับผม <coughs> ข้างล่างก็จะเป็นแหลกครับผม เป็นปลั๊กไฟครับผมเรายังไม่ได้เก็บบางส่วนนะครับ อันนี้ลูกโดดรุ่น 8,000 วัตต์นะครับขับ 21 ได้ 12 ดอกครับ18 นิ้วได้ 16 ดอกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นะครับ 8,000 วัตต์ครับผมเอ้ย 7,000 วัตต์ครับผม ตัวนี้ 7,000 วัตต์ HD นะครับ ตัวบน แรงมากนะครับ ผมลองขับ 21 นิ้วข้างละ 4 ดอก โอ้โหแบบ แรงมากๆครับผม แล้วก็ข้างล่างลงมาก็เป็นเอกซาวนะครับ เอกซาวก็สุดยอดของเขาอยู่แล้วนะครับ 21 ข้างละ 4 ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟ beam นะครับ beam 200ครับผม สวยๆนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับ หลอดยังใสๆกิ๊กๆเลยนะครับผม นะครับ ยังใสๆเลยนะครับผม มองเห็นข้างในเลยนะครับทั้งสองดวงนะครับ ผมใสมากนะครับผม ต่อมาครับผมมาติน ตัวบนรุ่น 18,000นะครับ18,000อยู่ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ เป็นรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ทางร้านมีประกัน 1 ปีนะครับ ข้างล่างเป็นมาตินรุ่น MX 20,000นะครับ เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ ประกัน 1 ปีเต็มนะครับสำหรับทางร้านเราเท่านั้นนะครับ ซื้อมาจากที่อื่นเราไม่รู้ครับผมแต่ซื้อกับทางร้านเรามีประกัน 1 ปีเต็มนะครับผม ต่อมาครับผม NPE ครับผม 550 วัตต์นะครับ พวกนี้ก็ 550 วัตต์ตัวบนอยู่ที่ 4,900 นะครับ ตัวล่างตัวกลางอยู่ที่ 4,500 ครับผม ส่วนตัวล่างอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผม ต่อมาครับผม power โมเป็นงานโมนะครับ ข้างในโมขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ครับผมแรงๆเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ 4,500 นะครับ ตัวล่างลงมา standard แท้นะครับผม อยู่ที่ 8,900 นะครับ แล้วก็ลงข้างล่างลงมาครับผม XL 1,200 อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับผม ครับผมต่อมาอัพ S 600ครับ ครับผมพ่อถ่ายคลิปอยู่ ครับ ถ่ายคลิปครับ ขายของลูกขายของ ต่อมาครับผม S 600ครับผม Royal S 600ครับผมราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ แล้วก็4 Channel ครับผม4 Channel อยู่ที่ตัวละ 7,900 บาทนะครับ ต่อไป Bose Audio ครับผม
กินน้ำครับมากินน้ำ
Bose Audio ครับผม DL 6.0 นะครับผมอยู่ที่ 6,900 บาทครับผม แล้วก็ S 400นะครับผม อยู่ที่ 2,500 บาทครับผม ต่อมาก็จะเป็นพวก network นะครับผม XR 16ครับผม เครื่องนำเข้านะครับผม ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทครับผม <coughs> d i v e r l a c PA 2 เครื่องนำเข้าครับผม ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับผม แล้วก็ XR 12 แท้บูเซ่ครับผม อยู่ที่ 11,900 บาทครับผม ซาวคาบครับผม UI 16 ครับผมอยู่ที่ 16,500 บาทครับผม โปรคัตคอดิจิตอล4.8 โปรคัตครับผมราคาอยู่ที่4,900 บาทครับผม Bose Audio Technica ครับผมอยู่ที่ 5,900 บาทครับผม มาทางนี้ครับผม จากข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> Mix ครับผม8 Channel ครับผมอยู่ที่ 1,200 บาทครับผม ต่อมาครับผม อันนี้ก็จะเป็น SAE PX 1200 SAE PXM 10 ทับ I 6000ครับผมแล้วก็ปลั๊กติด rack นะครับผม อันนี้ก็ตัวบน 5,900 ข้างล่างลงมา SAE PXM 10เนี่ยอยู่ที่ 7,500 ข้างล่างลงมาทับ I 6000 ก็อยู่ที่ตัวละ 10,000 20,000 23,000 บาท แล้วก็ 22,000 บาทนะครับผม จริงๆเรามีอยู่ 3 ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะพอดีให้เขาเช่าอยู่ครับ ปลั๊กโหลดติด rack ครับผม1เฟสไฟบ้านชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ อันนี้3เฟสครับผมเฉพาะแผงหลังครับผมตัว3เฟสนะครับ อยู่อันนี้อยู่ที่ 1,800 นะครับ เพราะว่า3เฟสนะครับ ตัวต้านทานสูง UI 24R ตัวนี้อยู่ที่ 25,900 บาทครับผมคอมเพรสเซอร์ DBX ครับผมอยู่ที่ 1,500 บาทครับผม ปี NPE 001 อยู่ที่ 1,200 ครับผม เกจของ Behringer ครับผมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผมอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับผม ต่อมามิกเซอร์ PV นะครับผม PV แท้ UK เลยนะครับ ตัวนี้แท้ๆเลยนะครับผมเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3,900 บาทนะครับผม ต่อมาครับผม EQ ขับ Audio นะครับผมรุ่น EQ 231 ตัวนี้อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับผม ขับ Audio 3102B ตัวนี้สุดยอดของขับ Audio เลยนะครับ เสียงดีมาก แล้วสวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมาก รุ่นนี้ยอดนิยมของขับ Audio เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ของแท้แน่นอนรับประกันครับผม Modify ครับผม Modify 234 XS นะครับ หน้าสีขาว ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทครับผม ส่วน Alesis แท้นะครับ Alesis แท้เอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ครับผมสุดยอดของเอฟเฟกอีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งรุ่นครับผม ที่หลายๆ วงหลายๆ รถแห่ยังใช้กันอยู่นะครับ สุดยอดมากนะครับเอฟเฟกตัวนี้อยู่ที่ 2,900 บาทครับผม คอร์ส Modify ครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ รุ่นมีแยก sub ด้วยนะครับ group sub มีต่างหากอีกนะครับผมสุดยอดของคอร์ส QC 203 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมไมค์ครับผมโปรยูโรเทคตอง9นะครับผมตัวนี้มีลูกไมค์ตัวเดียวนะครับ ขายอยู่1,500ครับผมอ่ะหม้อดึงไฟครับผมหม้อดึงไฟข้างล่างลงมาหม้อดึงไฟนะครับ60 แอมป์สยามนีออน ตัวนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับผม 4,000 บาททองแดงแท้นะครับผม พวกนี้ก็สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ ตัวละ6แล้วก็พวกไฟสปอตไลท์พวก rack พวกอะไรเล็กๆน้อยๆสามารถทักเข้ามาถามได้นะครับผม มาทางนี้ก็เป็น Neo ครับผม Neo 440 นะครับ ของนำเข้าจากทางร้านเองนะครับ ข้างในเป็นเหล็กนะครับผม ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,200 บาทนะครับ แล้วก็มี 750 มีทั้งตัวใหม่ แล้วก็ตัวเก่านะครับ ของแท้นะครับ ของแท้แน่นอนครับผม แล้วก็มี 750 ตัวเก่าอีกนะครับผมก็มีอยู่นะครับผม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านวรวุฒิไลท์แอนด์ซาวด์มหาสารคาม หรือโกสัมพีมิวสิกเชียงกงมหาสารคาม เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0929239754 นะครับผมต่อครับผมอันนี้ rack ครับผม rack พร้อมพัดลมนะครับ มีพัดลมติดระบายความร้อนให้ mix ด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับผมตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 12U นะครับ 12U อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ เป็น rack ไม่มีฝานะครับ rack ที่มีฝาก็จะมีเป็นพวกนี้ครับ พวกที่มีหูจับแบบนี้จะเป็นหูล็อกแบบนี้จะเป็น rack มีฝานะครับผม พวกนี้จะเป็น rack ไม่มีฝาทั้งหมดเลยนะครับ ที่เรา rack ไม่มีฝาเข้ามาขายบางส่วนคือ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องปิดฝา เพราะว่ามันอยู่บนรถแห่นะครับ ผมก็เลยได้นำ rack ที่ไม่มีฝามาด้วยนะครับ เพราะว่าปิดแล้วฝาก็หาที่เก็บไม่ได้เกะกะนะครับผม อันนี้ครับต่อกันที่ PS 15 นิ้วของช่างน็อตนะครับผม อันนี้ใบละ 500 นะครับผม ถ้าเอาพร้อมขาผมให้ 700 นะครับ 1 ชุดแบบนี้ 1 ใบตามสภาพนะครับ 1 ใบนี้กับขาตั้งเนี่ย700 ชุดละ 700 7 2 14 จบครับผม PS ข้างล่าง อันนี้ใบละ 650 บาทครับ ไม่มีขานะครับ ตามสภาพเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น MX 18,000นะครับ MX 18,000แล้วก็อันนี้จะเป็น MX 20,000นะครับ MX 18,000 MX 20,000นะครับ มาโซนตู้ลำโพงดอกลำโพงกันบ้างนะครับผม มาโซนตู้ลำโพงดอกลำโพงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นดอกลำโพงนะครับ ยาวเข้าไปยันข้างในเลยนะครับผม อ่ะค่อยๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย BM ครับผม BM 15 นิ้ว BM 300 B นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ดอกละ 1,500 บาทนะครับผม สภาพสวยเดิมครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกคานนี้พวกดอก 15 นิ้วโครงปั๊ม อันนี้สุดยอดยอดนิยมครับผม Challenger 650 ครับผม มีทั้งรุ่นที่มีน็อตและไม่มีน็อตครับผม มีอย่างละ 4 ดอก ตัวนี้ดอกละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ไอตัวน้อยๆนี้มีใครรับเลี้ยงไหมครับ ตัวน้อยๆเนี่ย ต่อมาครับต่อมาก็จะเป็นดอก 18 นิ้วแม่เหล็ก 2 ชั้นครับผม สั่งพันพิเศษทำพิเศษค่ายลูกโดดสาวชัยภูมินะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ดอกละ 3,300 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟพาครับผม เป็นไฟพา เป็นดอก 15 นิ้ว NPE อันนี้เป็นนาโนวา1,200 บาทครับผม ตัวนี้ 181 นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เมื่อก่อนผมรับงานลำซิ่งเลยนะครับ ดอกรุ่นนี้ครับ ดังดีมากนะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ1,200เอ้ย1,700 1,700 บาทครับผม อันนี้เป็นคานี้วอย5ครับผม คานี้อินทนนท์พัดนะครับ เป็นรุ่นวอย5นิ้วนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กใหญ่ แม่เหล็กใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ แม่เหล็กใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นฮอนเป็นต่างๆครับผม เป็นฮอนครับอันนี้เฉพาะตูดนะครับตัวละ700ครับผม อันนี้ก็ตัวละ700เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็น18นิ้วแม่เหล็ก2ชั้นเหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันกับตัวนู้นนะครับ <coughs> ไปเดินลูกเดินเดิน อันนี้เป็นแหลมนะครับอันนี้เป็นแหลม จรวดครับผม แหลมคอมซีซีนะครับผมกองชุดเราก็มีนะครับกองชุดก็มีโอ้โหนักดนตรี น้องไอดินครับ น้องไอดินครับ อันนี้ก็เป็น12นิ้วครับผม นี่เป็นโซน12นิ้วโครงหล่อนี่ดอกละ1,000ครับผมตัวนี้ดอกละ500นะครับผม มาต่อครับผมตู้กลางแหลมครับผม3x3ครับผม นี่3x3ใบละ2,500ครับผม ตัวนี้ก็เป็น18นิ้วครับผมเยอะเอาเรื่องครับผม อาจจะดูไม่ชัดนะครับ อันนี้18นิ้วครับผม ใบละ 1,700 บาทครับผมมีตะแกรง 2,000 นะครับผมมีตะแกรงก็ใบละ 2,000 ไม่มีตะแกรงใบละ 1,700 ครับผม อันนี้ ไปลูกเดินเดินครับเดินเดิน ดูดิ มือลูกผมลงโอ้ยล้มมือลูกผมลงได้เลยนะครับ อย่างใหญ่นะครับแม่เหล็กครับผมแม่เหล็กใหญ่กว่าตัวลูกผมอีกนะครับรุ่นนี้ อ่ะอันนี้เป็นเทอร์โบสูตรเต็มครับเทอร์โบ80ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับผม อันนี้ใบละ 1,200นะครับ อันนี้15นิ้วพร้อมชุดแขวนนะครับ15นิ้วพร้อมชุดแขวนครับผมมีชุดแขวนครบนะครับ อันนี้ก็เป็น12นิ้วตู้ละ3ดอกนะครับอันนี้พร้อมใช้ครับผมใบละ 8,000 นะครับ ข้างล่างนี้โอ้ไม่รู้จะเห็นไม่เห็นนะครับอันนี้เป็น12นิ้ว1x1แหลม750กลางโครงหล่อครับผมอันนี้ใบละ 3,000 นะครับพร้อมใช้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ออเดอร์นะครับอันนี้เป็นตู้ออเดอร์มีอยู่4ใบครับผมของ เป็นตู้ของ GTA นะครับเนี่ยครับตู้ GTA ครับผม GTA Thailand นะครับ หูยกเบ้าเสียบมีครบนะครับตัวนี้ครับ หูยกเบ้าเสียบนะครับอันนี้เป็น เทอร์โบครับผมอันนี้เทอร์โบพร้อมใช้ครับผมดอกจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ดอกจะเป็นรุ่นนี้ครับผม ราคาอยู่ที่ใบละ 5,000 นะครับตัวนี้ครับ <coughs> นะครับ โอ้ลืมไป ทีเด็ดเราอยู่ข้างบนนะครับ ทีเด็ดเราอยู่ข้างบน ตู้3x4นะครับแหลม4กลาง3นะครับ ตู้ใครอยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไงให้ไปฟังของอาจารย์แบทแมนนะครับเวทีแบทแมนนี่แหละครับกลางตัวเดียวกันนะครับผมมีอยู่2ใบครับ ใบละ เปิดถูกๆไปเลยวันนี้เอาใบละ10,000พอครับ ทีแรกว่าจะขายใบละ15,000เลย เนี่ยเอาใบละ10,000พอครับแหลมเป็นนีโอครับผมกลางเป็น500 MB ครับผม ตู้สวยมากเลยครับผมเอามาไว้ลองให้ลูกค้าฟังเลยนะครับเสียงดีมากๆนะครับตัวนี้ กลาง2ใบเอาเบส10เอาเบส8ใบเอาอยู่เลยนะครับสุดยอดมากนะครับผมเสียงดีมากครับผม เนี่ยนะครับใครสนใจ สินค้าตัวไหนครับผมทักเข้ามาถามหรือว่าโทร 0929239754 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม ใครอยากทราบพิกัดร้านอยากเข้ามาดูของก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับหรือทักเข้ามาทาง Facebook ครับผมก๊อฟวรวุฒิชัยบุตรหรือว่า Facebook รถแห่โกสัมพีมิวสิกแล้วก็ Facebook วรวุฒิไลท์แอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับผมมีแค่3เฟซนี้เท่านั้นนะครับบัญชีโอนเงินมีแค่บัญชีที่ชื่อวรวุฒิชัยบุตรเท่านั้นนะครับถ้าเป็นมีคนแอบอ้างบัญชีอื่นห้ามโอนเด็ดขาดนะครับผม <coughs> ร้านเรามีแค่ชื่อเดียวนะครับ คือวรวุฒิชัยบุตรเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับผมสนใจชิ้นไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ